อ่าสวัสดีครับช่องพ่อลูกจอมกวนนะครับ วันนี้ก็ มีอ่าหวยมาฝากกันนะครับอ่าเป็นแนวทางของหวยลาวนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ม.ค. หกสี่นะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนี้นะครับ อันนี้เรานำโชคนำลาภมาฝากทุกๆคนนะครับเผื่อใครมีโชคมีลาภอันนี้เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ไม่ได้แนะนำให้เล่นการพนันนะครับ ผมเป็นแนวทางของหวยลาววันนี้ อ่า เราให้มาหลายๆงวดนะครับ เข้าหลายๆงวดเลย วันนี้ก็จะพามาดูอีกหนึ่งงวดนะครับ โอเคครับไปดูกันเลยว่าจะเป็นตัวไหนครับผม อ่า อ่าสำหรับหวยลาววันที่ ยี่สิบแปด ม.ค. หกสี่นะครับ วันนี้ครับ วันนี้เราจะมี อ่า หวยมานำเสนอก็คืออ่า งวดที่แล้วเราให้นะครับ งวดที่แล้วเราให้เด่นเก้านะครับ เด่นเก้า เราให้เลขชุดไป เก้า สอง เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก แล้วก็ เก้า แปด นะครับ ก็เข้าเต็มๆเลยนะครับ เก้า ห้า นะครับ เก้า ห้า เห็นไหมครับ เก้า ห้า เข้าเต็มๆเลยนะครับ งวดนี้อ่าหลักร้อยนะครับ หลักร้อยงวดที่แล้วเราให้หกนะครับ เราให้หก เลขก็ออกมานะครับ เลขก็ออกมาเป็น อ่าหนึ่งหกเก้านะครับ เข้าวินเลยนะครับ เลขสามตัวนะครับหนึ่งหกเก้าเพราะว่ามีเลขชุดสามตัวอยู่ที่เราให้นะครับ ใครได้ดูคลิปที่ผ่านมาก็ <coughs> น่าจะได้ โชคได้ลาภกันนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ส่วนวันนี้ อ่างวดนี้มาชมกันครับว่าจะเป็นอะไรนะครับผม งวดนี้มาแล้วครับ งวดนี้มาแล้วครับมาท่านผู้ชมเด่นสี่นะครับ เด่นสี่ เลขชุดก็มีสี่ สอง สี่ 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 หก สี่ เก้านะครับผม แล้วก็สี่ ห้า สี่ แปด สี่ เจ็ด อ่าใครซื้อก็อย่าลืม กลับไว้ด้วยนะครับอ่าหยอดไว้นะครับอ่าใครที่ อ่าซื้อก็อย่าลืมกลับนะครับเผื่อ เผื่อมันออกจริงๆเราจะไม่ได้อะไรเลยนะครับอันนี้เด่นสี่นะครับเด่นสี่วันนี้เด่นสี่มากๆเด่นมาเด่นมากๆครับสี่เนี่ย อ่า อ่าหลักร้อยนะครับหลักร้อยเราก็ให้เด่นสี่เหมือนเดิมนะครับเลขสามตัวเลขชุดก็จะเป็นสี่ สี่ สอง สี่ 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 เลขเบิ้ลนะครับสี่ สี่ หกแล้วก็สี่ สี่ เก้านะครับ แล้วก็สี่ แปด สี่แล้วก็สี่ หก สี่นะครับอันนี้ ก็เป็นเลขสามตัวของเราวันนี้นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบอ่าคลิปหวยลาวของช่องเรานะครับที่ให้แนวทางนะครับแนวทางการ ให้หวยของหวยลาว ของเราวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อลูกจอมกวนหน่อยนะครับอ่า อ่าอย่าลืมนะครับวันนี้เราให้เด่นสี่นะครับเด่นสี่เด่นสี่เลขชุดก็อยู่ข้างหน้านะครับอ่ามีเลขชุดสองตัวชุดสามตัวบนล่างกันแล้วแต่นะครับใครจะเล่น อ่าโอเคนะครับวันนี้สำหรับช่องพ่อลูกจอมกวนก็ ไม่มีอะไรมากมายครับมี อ่า ตัวเลขมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ แนวทางการ ออกหวยลาวนะครับ แนวทางการออกหวยลาว ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะครับอ่าโอเคครับผม